สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์เกี่ยวกับความรักนะคะ ในเดือนสิงหาคม 2564 นะคะ โดยอาจารย์จะใช้ ไพ่ป๊อกนะคะ แล้วก็ เป็นรูปคน นะคะ แล้วก็จะเปิดไพ่เศียร108สรุปให้นะคะ3ใบ นี้นะ ความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวพฤษภนะคะ ดูเหมือนว่า คุณอาจจะนึกถึงหรือคิดถึงผู้ชายคนหนึ่งอาจจะเป็นพ่อก็ได้ นะอาจจะเป็นคุณพ่อของเราอะ หรือว่าจะเป็นพ่อของลูกก็ได้ อาจจะเป็นแบบ พ่อของลูกที่แยกกันอยู่หรือหย่าร้างไปมันยังมีความรักมันยังมีเยื่อใยมันยังอะไรอยู่นะคะก็ความรู้สึกนึกคิดมันเป็นแบบนั้นแต่ว่าในไพ่นี้บอกว่า ถ้าเป็นงั้นเกิดขึ้นแล้วมันไปต่อไม่ได้เนี่ยมันมี8 8ขึ้นมาเต็มเลยนะคะแล้วบางทีตัวคุณนะอยากจะกลับไป แต่ไม่สามารถที่จะไปได้เพราะว่ามีผู้ชายคนนี้อยู่ติดตัวเลยอาจจะมีคนใหม่แล้วก็ได้แต่อาจจะไปคิดถึงคนเก่าด้วยสายใยอะไร บางอย่างที่ผูกพันกันนะคะ นะซึ่งถ้าเกิดไปก็ มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเลยนะคะ นะ แล้วก็ชาวพฤษภนะ คู่ที่เลือกมาณเวลานี้นะคะถ้าอาจารย์ดูจากหน้าไพ่สำหรับคนที่มีแฟนมีคู่เนี่ยนะก็ระวังให้ดีนะคะบางทีคู่ที่อยู่ด้วยนะเวลานี้อาจจะเป็นคู่ที่แบบ เป็นคู่จร นะหรือว่าบางคู่อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร เพราะว่า ขึ้นมานี้มันจะเป็น8ดอกจิกนะข้างบนก็เป็น10ดอกจิกเพราะว่า สองใบเนี้ย สื่อให้เห็นเลยว่า บางทีเราอยู่กับคู่แล้ว รักกันก็จริง แต่ว่าอาจจะทำมาหากินไม่คล่องตัว นะอาจจะฝืดเคืองหรืออาจจะแบบว่าเคยมีแต่มันก็ drop ลงเรื่อยๆนะหรือว่าทะเลาะกันบ่อยๆนะคะ จะมีปัญหาได้ทำให้ไม่รุ่งเรืองเท่าไหร่ ก็ให้ระวังนิดนึงนะเก็บออมอะไรของเราไว้นะคะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงแบบลองดูนะ แล้วก็คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วให้ระวังเรื่องความคิด นะเรื่องความคิดที่ไม่ค่อยดีกับคู่ตัวเองอะ แล้วมันจะแสดงออกทางคำพูด ทางกิริยานะคะ นะเพราะว่าเนี่ยตัวคุณจะเผชิญแน่ๆเลยหลายด้าน นะ ชาวพฤษภให้ระวังดีๆนะคะระวังความคิดตัวเอง นะระวังความคิดความอ่าน นะถึงคู่ถึงคนรัก มันขึ้นมาว่าความคิดเนี่ยอาจจะคิดลบอะ คิดลบกับแฟน นะอาจจะคิดลบกับแฟนแล้วอาจจะคิดถึงอีกคนนึง ที่เราคิดว่าเขาดีกว่าแฟนเราอะดีกว่าคู่ของเราอะนะคะนะอาจจะคิดลบคิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วทีเนี้ยมันเป็นมโนกรรมแล้วสักพักก็จะเป็นวจีกรรมเป็นกายกรรมตามมานะกรรมเรื่องสามวาระจะเกิดขึ้นนะกับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะเพราะฉะนั้นก็ตั้งหลักดีๆนะเกิดอะไรขึ้นมานิดหน่อยปุ๊บจิตเรามันไวกว่าแสงอยู่แล้วพยายามข่มจิตด้วยการภาวนานะคะนะภาวนาพุทโธพุทโธไปก็ได้ทั้งวันบางทีช่วงเนี้ยชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย อาจจะเกิดความหงุดหงิดด้วยสภาพเศรษฐกิจสังคมหน้าที่การงานเนาะที่มันไม่ค่อยจะดีอยู่นะเวลานี้ที่มีโรคระบาดอาจจะทำให้เกิดความเครียดพอเครียดเสร็จปุ๊บหันลีหันซ้าย หันมาเจอแฟนก็เอาแล้วคอมเมนต์แล้วอะไรเงี้ยคือแฟนเคยทำอะไรถูกใจแต่พอสักพักเริ่มไม่ถูกใจไปซะทุกอย่างเหมือนที่เคยทำเดิมๆแล้วก็อาจจะมีมโนกรรมแบบเนี้ยเกิดขึ้นนะแล้วก็ทำให้เราไปมองคนอื่นที่มันโอเคกว่า นะคะคือความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภคงต้องสู้กับตัวเองนะ คงต้องสู้กับความคิดของตัวเองเป็นหลักเลยนะคะในเดือนนี้อาจจะมีคำพูดของเพื่อนๆทำให้เราคิดด้วย นะมีคำพูดของเพื่อนๆทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ทำให้เราคิด นะทำให้เราคิดถึงในสิ่งที่ผ่านมาที่อยู่กับแฟนเราอะไรอย่างนี้นะคะ นะก็อันนี้บอกเลยนะคะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนนะ เป็นเรื่องของคนสองคน อย่าให้คนอื่นมาตัดสินอย่าฟัง คนรอบข้างเยอะ ตัดสินด้วยตัวเองนะคะหนักแน่น นะอย่าหูเบา นะคะเพราะว่าดูแล้วในคู่ของคุณเนี่ยนะถึงแม้ว่าบางคนอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร นะเขาก็ต้องมีส่วนดีบางคู่ที่เป็นคู่จรเขาก็มีทั้งดีและไม่ดี นะเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ช่วงระยะเวลานี้ขอให้พฤษภใจเย็นๆแล้วค่อยตัดสินใจที่อาจารย์บอกให้ระวังให้ดีก็คืออะไรคุณต้องภาวนาระวังความคิดนะคะเพราะว่าคู่เนี่ยบางที ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมานะเขาต้องมีข้อดีข้อเสียแล้วเพราะเราเกิดมากันจากคนละท้องพ่อท้องแม่นะคะนะช่วงนี้ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยถ้ามันไม่ฟังเส้นสุดท้ายจริงๆนะก็ ไม่ต้องตัดขาดความสัมพันธ์นะคะนะช่วงนี้ก็ให้ระวังไว้นะในรอบด้านเลยนะคะแต่เน้นที่สุดคือความคิด ส่วนคนโสดนะ คนโสดของชาวพฤษภเนี่ยในไพ่นี้ขึ้นเกณฑ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่ค่อยโอเคนะเพราะฉะนั้นเดือนสิงหาคมอาจารย์มองว่าให้โสด อยู่เฉยๆดีกว่า นะ คนมีแฟนก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้แล้วนะคนโสดเนี่ยจะเจอแบบคนเข้ามาแล้วก็เจอคนหลอกเรา คนไม่รักเราจริง คนหลอกหวังผลประโยชน์กับเรา นะอย่าเพิ่งไป ตกลงปรงใจเป็นแฟนเลยเจอกันไม่กี่วันคบกันเห็นกันไม่กี่วันในโซเชียลก็ ดูดีไปหมดดูตกลงเป็นแฟนกันเลยอะไรเงี้ยอย่าพึ่งนะไหนเห็นไหมเห็นไพ่ไหม นี่ ปู่พญายมเห็นไหม เจ้ากรรมนายเวรอ่ะแน่นอนนะอันนี้ก็คือ confirm ได้เลยนะคะ นะแล้วก็เขาจะมาหลอกแน่นอนคือคู่ที่จะเข้ามาของคนโสดไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นโสดต่อไปรักษาเนื้อรักษาตัวรักษาใจให้ดี ให้อยู่กับตัวอย่าห้ามไปให้ใครเด็ดขาดเลยคนโสดอะนะคะ คนโสดที่มีคนเข้ามานะแล้วคุณแบบคลิกเร็วนะเหมือนที่อาจารย์บอกมันจะเป็นลักษณะแบบมาเร็วเคมเร็วมากมันหลอกอยากได้อะไรปุ๊บก็ไป หรือเขาคิดแค่ว่าหวังในตัวเราได้ปุ๊บก็ไปแบบนี้นะ แล้วเผลอๆนะถ้าใครใจอ่อน หรือว่าอ่อนไหวมากๆคบกันแป๊บเดียวอย่างเงี้ยหรือว่าโสดมานานพอเขาไป มาจีบอ้าวเราก็แบบตกลงเป็นแฟนอันนี้พลาดนะมีโอกาสพลาดแล้วก็ อาจจะมีเด็กมาเกิดได้ด้วยนะอันนี้ให้ระวังตัวเลยนะคะสำหรับคนโสดนะ คนที่มีแฟนกับคนที่มีครอบครัวแล้วเมื่อกี้อาจารย์ก็บอกให้ระวังเพราะว่าอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรได้อาจจะเป็นคู่จรแบบเนี้ย นะเนี่ยจะมีเกิดขึ้นนะคะเพราะว่านี่คือไพ่วิบากกรรมนะคะมาแล้วให้ระวังตัวให้ดีนะ ก็วิธีแก้เอางี้แล้วกัน ไปใส่บาตรเลยค่ะนะคนโสดก็ไปอธิษฐานเลยหย่อนของลงไปในบาตรนะคะแล้วอธิษฐานเลยว่าด้วยบุญที่ข้าพเจ้าได้ใส่บาตรวันนี้ขอบุญนี้น้อมนำ ให้ข้าพเจ้า เจอบุคคลที่เป็นเนื้อคู่ หรือเป็นคู่เนื้อนาบุญ เข้ามา ด้วยบุญนี้ด้วยเทินก็อธิษฐานไปนะคะส่วนคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วก็เอาบุญนั้นน่ะหย่อนลงไปในบาตรเหมือนกันเอาบุญนั้นให้คู่สามีภรรยาของตัวเอง และให้อธิษฐานว่าขอให้คู่หรือสามีภรรยาตัวเองคิดดีทำดีนะคะขอให้บุญนี้ ช่วยอุดหนุนทำให้เขา คิดบวกคิดดีทำดีกับเราในทุกๆด้านนะก็อธิษฐานไปนะคะแล้วว่ากลางคืนก็สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาให้คู่ของตัวเองแล้วอธิษฐานแบบนี้เช่นกันนะคะมันก็จะลดแรงต้านแรงวิบากกรรมในระยะนี้ไปได้นะ ขอเอาใจช่วยชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ให้ ผ่านพ้นนะสู้กับจิตตัวเองให้สำเร็จให้ชนะนะคะชนะใจเนี่ยชนะใจตัวเองเนี่ย ถือว่าเป็นยอดคนแล้วนะ คะนะอาจารย์เอาใจช่วยให้คุณชนะใจตัวเองให้สำเร็จนะคะแล้วก็จะได้มีครอบครัวมีชีวิตที่มั่นคงในวันข้างหน้านะคะค่ะก็ขอให้ทุกคนรักษาตัวด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้มีโควิดระบาดหนักเลยนะคะเป็นห่วงชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः।